ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ มิจฉาชีพนอกจากจะหลอกมาให้เราได้ร่วมกิจกรรมทางออนไลน์ แล้วก็บอกว่าเราเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำปรากฏว่าเสียค่าดำเนินการต่างๆนานา สุดท้ายทองคำไม่ได้ค่าดำเนินการเสียไปหลายหมื่นก็ไม่ได้คืนด้วย ไปแจ้งความออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏไปเจอเพจหนึ่งนี่คือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ศูนย์นี้อยู่ในเพจ Facebook ดันเป็นศูนย์ปลอมอีกต่างหากครับโดนพยายามหลอกลวงเอาทองคำไปขาย จะโอนเงินให้ศูนย์นี้เพื่อดำเนินการ แต่โชคดีที่ชาวบ้านห้ามกันวุ่นไม่งั้นเสียเงินอีกหลายแสนครับ กรณีอดีตทหารวัย หกสิบหก ปีถูกเพจลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับหลอกว่าได้ทองคำหนัก ห้า บาท แต่ว่าต้องเสียภาษีและเสียค่าบริการ ทำให้อดีตทหารคนนี้หลงเชื่อครับ เสียเงินโอนไปแล้ว สองถึงสาม หมื่นบาท แต่สุดท้ายถูกหลอกครับก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือ ติดต่อไปยังเพจ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพจนี้เขาบอกว่าเป็นเพจของศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ แต่เพจนี้เป็นเพจปลอมครับคุณผู้ชมครับ ถูกหลอกซ้ำนะครับ มีการออกอุบายด้วยบอกว่าจะให้ค่าดำเนินการเพื่อเอาเงินก้อนเดิมคืนมา ต้องเสียค่าดำเนินการในการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็พยายามจะเอาทองคำห้าบาทไปขายนะครับ เพื่อโอนเงินไปให้ มิจฉาชีพที่ใช้เพจปลอมนี้ครับ สุดท้ายครับ โอนเงินไม่สำเร็จ เพราะมีชาวบ้านช่วยกันห้าม และภรรยาก็เข้ามาห้ามกันวุ่นเลยทีเดียวครับ ล่าสุดครับรัฐมนตรีกระทรวงดีอีนายประเสริฐจันทรรวงทอง บอกว่าศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ที่มีการติดต่อเข้าไปแล้วบอกเป็นเพจปลอมนั้น แน่นอนครับ เพราะท่านรัฐมนตรีบอกว่ามีช่องทางติดต่อทางเดียวคือสายด่วน โทรศัพท์ได้อย่างเดียวครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ไม่มีเพจ Facebook ไม่มี ไลน์ Official Account เพราะฉะนั้นในโซเชียลมีเดียปลอมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่มีการโทรไปหาประชาชนเพื่อให้ลงทุนหรือว่าให้โอนเงินเข้ามาเพื่อเป็นค่าดำเนินการ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ใครที่ถูกหลอกอย่าหลงเชื่อครับ หากใครตกเป็นเหยื่อโจรออนไลน์ นอกจากจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้ว ให้ไปแจ้งทางออนไลน์ด้วยนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นครับ ย้ำอีกครั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับ หากมีข้อสงสัยก็โทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ไม่มีเพจ ไม่มี ไลน์ Official Account นะครับ